อ่าสลามกุรเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ชายฝั่งทะเลนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะได้ไปลงเรือครับ ไปดูการทำประมงชายฝั่งของชาวบ้านนะฮะ เป็นทำประมงชายฝั่งของอ่าวไทยนะฮะ อ่านี่ก็คือสภาพเรือสภาพการเก็บอวนนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะได้ไปดูของจริงนะฮะ การทอดอวนนะฮะ การเทบุกะ เทบุกะแสดงว่าเทบุกะ เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์นะฮะ เป็น เป็นคนที่ คนเฒ่าคนแก่ฮะที่ ที่ทำทะเลมานานนะ อ่าครับ ตอนนี้เราก็ได้นำปูนะครับนำปูที่เก็บมาได้มามา มาย่างนะฮะวิธีการย่างอูเอาไฟก่อไฟไปย่างครับกินได้กินได้ อืมอยู่ว่าสุกอ่ะสุก อับได้เลย อือหืออร่อยมากครับเป็นธรรมชาติมาก ไม่ใช่ผมหิวนะมันมันต้องลองนะ อืม โอเคครับอันนี้ก็ถึงเวลาสมควรที่จะลงเรือแล้วนะฮะ
สภาพอย่างที่ผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าน้ำจะแห้งตื้นนะครับ แล้วก็จะมีดินโคลนลึกจะต้องมีการลากเรือออกจากชายฝั่ง นะครับ
เสียงลมคำราม
Aku kata mu mu Allah mu jago aja.
Allah. Ah, buat angin laki.
Tak boleh.
ส่วนด้านข้างนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ จะเห็นว่ามีนกกระยางนะครับ กำลังออกหาปลาอยู่ข้างๆครับ โดยไม่บินหนีนะครับ เนื่องจากเกิดความคุ้นชินนะครับของนกกระยาง
เธอเลวจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย
ขณะนี้นะครับ พวกเราทีมงานนะครับ ทั้งสามคนพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ
ให้ยอมจำนน พายุ ทางทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
ลองดูนะครับไปทางซ้ายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีกังหันของปัตตานีนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบานานะครับอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
เราได้เข้ามาใกล้ถึงแหลมตาชีแล้วนะครับ ของจังหวัดปัตตานี นะครับ ใกล้ๆมาถึงแล้วนะครับ เป็นสถานที่สวยที่แห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับขณะที่เดินทางมาถึงใกล้กับบริเวณที่เราจะวางอวนนะครับ จะมีนกนางนวลนะครับ บินตามมานะครับ เนื่องจากนะครับว่าบริเวณนี้จะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เมื่อเรือผ่านหรือแล่นผ่านมานะครับ จะมีฝูงปลาเล็กๆกระโดดมา นกนางนวลจะเห็นปลาตัวเล็กนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมาะที่จะมาจะกินปลานะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะวางอวนกันนะครับ โดยจะให้พี่อูของเรานะครับ นะครับ เป็นไกด์เรือของเรานะครับ ขับเรือนะครับ มาวาง อวน เราจะมาวางอวนเลยนะครับ วางได้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนพิธีกรของเรานะครับกระโดดน้ำเล่นแล้วนะครับ
สิบแผง ฮัตเลดัชี อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาหา หอยครับ หอยจอดหอยจอด มาได้ จะตากู
ได้มาหนึ่งตะกร้าเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ นี่คือหอยจอดนะหอยจอดเขาเรียกว่าหอยจอด อันไหนสนายเก ปดเจาะ ปดเจาะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นหนึ่งตะกร้านะครับ คืนนี้ก็ได้กินหอยเต็มที่นะ นี่ก็เป็นแหลมตาชีนะสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของจังหวัดปัตตานีนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราจะไปแหลมตาชี
เหรอ
ตอนนี้ก็เราได้ติดอวนเลยฮะทีเราได้ติดอวนฮะ
จะไปเลย ตัดตัด
กะกะกี ยอดเลยนะครับ
พื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
จอดหอยจอด
บางครั้งนะครับในบริเวณนี้นะครับ จะมีฝูงปลาลงมามาด้วยนะครับ
นี่เรามากินหอย
ถ้าน้ำขึ้นขึ้นมานะครับ ฝูงลงปลาลงมาเราจะเห็นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำน้ำมันลงด้วยนะครับเลยเราจะพวกเราสามคนจะไม่เห็นปลาลงมานะครับ
ได้หอยสดต้อง Ada ada.
เอาตากล้องเราจะเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ
กระโดดแบบ Tawak laleh. ไฟครับ ดูแล้วคันไปหมดเลยนะครับ ตีนคันไปหมดแล้ว ป้อง
พิธีกรกิ๊กของเรานะครับ
จริงเหรอ
โดนแมงกะพรุนไฟนะครับ ตัวสีแดงเลยนะครับ
เนี่ยเปล่า
ขณะที่เราจะขึ้นเรือนะครับ ไปโดนที่บริเวณหน้าแข้งนะครับ หลังจากนี้คือร็อกกี้ได้โดนแมงกะพรุนไฟครับ ที่บริเวณ แข้งครับ มีคันครับ หลังจากที่ได้จับหอยจ้อขึ้นมา
Lah, masa kot eh. Apa macam rata-rata ni? Masa tawar.
ต่อไปนะครับ เดินทางมุ่งหน้าสู่ นะครับ ทะเลแหวกนะครับ แต่ยังไม่ถึงแหลมตาชีถึงทะเลแหวกก่อนนิดนึงครับ ซึ่งผุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับคือแหลมตาชีครับ ใกล้ๆเข้ามาชีนะครับ เรือนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเป็นแหวกครับ
Mana molek tu mari molek.
นี่นะครับ เป็นทรายนะครับอยู่ตรงกลาง
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ใจกลางทะเลแหวกครับ ตอนนี้ก็เป็นทะเลแหวกของปัตตานีนะครับ ณแหลมตาชีนะ ส่วนฝั่งนู้นมันก็คืออ่าวไทยครับอ่าวไทย ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็จะเป็นอ่าวไทยในนะฮะ ส่วนนั้นบ้านผมอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตั้งยงรูโลนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแหลมตาชีนะครับ ตรงนี้เป็นทะเลแหวกนะที่ผู้คน เข้ามาถ่ายรูปนะฮะ ถ้าน้ำมันลดนะฮะ มันเป็นทะเลแหวกแล้วมันสวยงามมากแล้ว ตอนนี้มันน้ำขึ้นนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะฮะ ดูความสวยดูความสวยงามของมันฮะ มันสวยงามมากนะฮะ เป็น Amazing Amazing ปัตตานีเลยนะครับ มันเป็นทะเลที่อุดมสมบูรณ์อย่างมากมาย มีทั้งกุ้งหอยปูปลา อ่า ตรงนี้ก็เป็นแหลมนะฮะ แหลม แหลม ที่เขาเรียกว่าแหลมตาชีนะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประมาณสิบถึงยี่สิบปีสามสิบปีแล้วนะฮะ มันเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อผมรุ่นพ่อผม นะเข้ามาเที่ยวเขายังนิยมมาเที่ยวตรงนี้เลยนะฮะ มันเป็นสวยงามมากนะฮะ
หลังจากที่ได้เป็ดหอยจอครับเรามาหาอาหารเป็ดนะครับ อาหารเป็ดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นทรายผุดขึ้นมานะครับเล็ก แต่ไม่ใช่แหลมตาชีแต่เป็นทรายผุดครับเป็นเหมือนทะเลแหวกนะครับคล้ายๆกันนะครับ โบเซชวนนะครับ อยู่ข้างๆมาถึงก็มีชาวประมงครับกำลัง ทอดแหอยู่ครับ ตกปลาได้เยอะครับ ขณะที่เราเดินทางมานะครับ ฟ้าฝนนะครับ กำลังครับฟ้ามืดเลยครับมาครับ ดูครับฝั่งโน้นนะครับ แมงกะพรุนไฟครับ ตัวจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยครับ โดนเมื่อไหร่เจ็บเมื่อนั้น เมื่อมาถึงแหลมตาชีนะครับ พวกเราได้ซักถามนะครับ ชาวประมงนะครับ ชาวประมงในพื้นที่นะครับกำลังแกะปลานะครับ ที่ได้จากอวนนะครับ เพื่อที่จะนำไปขายให้กับผู้รับซื้อต่อไปนะครับ ส่วนนี้คือบรรยากาศรอบๆของแหลมตาชีนะครับบ่งบอกถึงความสวยงาม และแหล่งอุดมสมบูรณ์ได้จริงๆเลยนะครับ
มองไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลม ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป